โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับซันนี่เดย์แล้วก็ใครที่ตามผมมา อ่า ticket หาแอดมินได้เลยว่าตามมาจากช่องซันนี่เดย์นะครับจะได้รับกล่องตีอาวุธทันทีเลยครับผม
โอเคมาแล้วพี่ชาย ว้าวเคสแรกกันเลยเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วพี่ไปล้างมาให้แล้ว
เอ๊ะทำไม รถมันใสๆอะพี่มัน
ใช่เหรอ
ใช่พี่ใช่ใช่ เขาจกที่ไหนอะพี่
อ๋อครับผมไม่มีของกลางครับไม่มีอะไรครับผมไม่มีของกลางครับ ผมไม่มีของกลางครับผมไม่มีของกลาง
ที่ไหนทำไมไกลจัง
ตำรวจอยู่นี่ครับตำรวจอยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยไกล
ตำรวจเขาอยู่นี่ครับคุณตำรวจ
อยู่ข้างล่างเลยอะพี่
เออเอออยู่ข้างล่าง
ไกลจัดเลยเนาะ
ไกลดิ อ้าวเรียบร้อยคุณตำรวจอยู่นี่ผมอยู่นี่ผมโดนลักพาตัว คุณตำรวจผมโดนลักพาตัวช่วยผมด้วยคุณตำรวจ
โอเคครับ
นี่ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องก็ได้พูดถึง
ใช่พี่
เออแต่เออกดไว้ก็ดีแหละเพื่อความชัวร์ เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยครับคุณตำรวจผมโดนลักพาตัวครับ ได้ปะได้ปะได้ปะ ปุ๊บ
<laughs>
ช่วยด้วยคุณตำรวจผมโดนลักพาตัว
เพื่อตำรวจ
ฮัลโหลคุณตำรวจช่วยผมด้วยผมถูกลกผมถูกลักพาตัวครับ โจรลักพาตัวผมครับ
แตกสองครับ
เฮ้ยโดนไปหนึ่งดอกว่ะ สู้เขาหนูสู้เขา ขวาขวา ระวังขวา โอ้ยเรียบร้อยเลยหลังกู อันนี้เหินหลอกใช่ไหม เฮ้ยยิงแม่นนะ เอาเรื่องว่ะพ่อหนุ่ม
โอ้แม่งรถไม่ค่อยแรงเลย
โอ้โหรถไม่ค่อยแรง ตุ่ม
แต่กี่ล้อแล้วพี่ผมมองไม่เห็นอ่ะ
สองแตกสองล้อแล้วไม่ใช่เหรอใช่ปะ สองล้อนะ
น่าจะเหลือข้างหน้าพี่
ผมว่าเราเลิก
นี้เราไป
เราไปถึงอื่นดีกว่า
เออพี่ก็ว่างั้นแหละพี่ก็ว่างั้นแหละ เองจะชวนเขาดิจะ
โทษพี่โทษโทษโทษ
เปล่าเปล่าพี่หมายถึงน้องมัน อ่ะหลุดแหละดูทรง
ไปไหนแล้วอ่ะ
หน้าโรงพยาบาล
ผมขึ้นไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาอีกฝั่งนึง ตามก่อนว่า เขายิงต่อเลยเหรอมันยังไม่หมดคดีนะเว้ย นั่นไง จริงๆอ่ะ จริงๆเองก็สามารถจับได้นะแต่เล่นแบบ fair play เขาก็ไม่เป็นไร
ใช่
บอกเขาหน่อย ฮัลโหลทำไรอ๋อ
สวัสดีครับพ่อหนุ่มทำไรอ่ะ
ไอ้ซ่อมไฟครับรู้สึกไฟมันจะเสีย
อืม
มันดีนะมันดีนะ มันดีนะคุณตำรวจครับช่วยผมด้วยครับผมโดนลักพาตัวครับผมลงจากรถไม่ได้
ใช่หรือเปล่าครับ สมรู้ร่วมคิดกันนะครับเปล่าครับสองคนเนี้ยมาด้วยกันนะ
ผมโดนผมโดนลักพาตัวครับ
ใช่ไหม
เขาบอกว่า เขาบอกว่าถ้าผมไม่เชื่อฟังเขาหมาที่บ้านผมเขาจะมาฆ่าครับ
อ๋อเขาใส่กระสุนนะใส่กระสุนนะอย่านะ ทำอะไรครับ
เดี๋ยวเขาจะยิงผมแล้วคุณตำรวจช่วยผมด้วย
เอาไอ้เอาท่อน้ำอีกแล้วเหรอเราอ่ะ ไม่เอาท่อน้ำอ๋อ
อันเล่นไอ้น้อง
เหินนี่แก้วเหรอ เอาอีกแล้ว
อ่าโอเค เคเลยอย่างงี้เคเลย
โอ้โหเลิกเล่นแล้วนะเหินเนี้ยเกิดใต้หาเลย เฮ้ยยิงแม่นนะยิงแม่นอยู่
อ้าวอีกแล้ว ได้
หลุดปะหลุดปะ หลุดปะคิดว่าหลุดปะ
จะเจอกันได้
เขาบอกเดี๋ยวเจอกันนะได้
ผมเอง
เขาบอกเดี๋ยว เดี๋ยวเจอกัน เขาบอกได้ว่าอย่างนี้ เองโกรธอะไรพี่วะเอ็นเองจะต้องจนพี่
ขอซ่อมก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับได้ได้
โอเคครับขอซ่อมแป๊บนึง
เดี๋ยวผมต้องแป๊บหนึ่งนะพี่แป๊บหนึ่ง
ต้องโอเคโอเคกดชิป
โอเค
แล้วซ่อมไม่ติด โทษโทษโทษไม่ได้เห็นพี่เองพี่เอง
เอ้า
พร้อมยังครับ
เดี๋ยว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 ใจเย็นคุณตำรวจผมซ่อมให้เขาก่อน
อ๋อคือพี่คือพี่จะขี่ให้ผมว่างั้นเถอะ
เอาไปเอาไป ซ่อมให้แล้วไงเมื่อกี้มันซ่อมไม่ติด
อะ อะไรย้ายที่นั่งวะเนี่ย
เมื่อกี้กดตัวไอกดตัวไอ
ผมว่าเขาน่าจะชอบลายรางน้ำอ่ะพี่ แต่ที่ผมดูนะ
เรียบร้อยเลย
เหลือซ้ายหน้าครับเหลือซ้ายหน้าเนาะ แตกหมดนะ ยอมไหมครับยอมไหมครับ
จับจับคนนั้นเลยครับจับคนนั้นเลย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับลงจากรถด้วยครับแตกสี่แล้วครับผม ขออนุญาตบัมนะครับ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ลงจากรถด้วยครับลงจากรถด้วยครับ ผมลงจากรถไม่ได้วะ ไปไหนครับผมมอบตัวครับผม โอเค ทำอะไรมาครับเนี่ยพ่อหนม
ซ่อมไฟครับผม
โอเค
ไปในเมืองมันเสียบ่อยครับ
เดี๋ยวเราไปคุยกันที่สอนอครับ
คุณตำรวจช่วยด้วยครับช่วยผมด้วยผมโดนลักพาตัวเนี่ยผมโดนเขาลักพาตัวครับ
โอเคครับได้ครับผม
อย่าลืมยึดรถนะครับไอ้พาวรถนะครับอย่ายึดรถนะครับ
โอเคครับ
เฮ้ยคุณตำรวจโอ้โหดูดิเนี่ยคุณตำรวจเอาหนักๆนะเขาเขาลักพาตัวผมครับคนเนี้ย
ขออนุญาตนะครับ ได้ครับได้เลยครับผม
ไปตีนะหนู
เอ้า ทำไมรถไม่หายวะ
รถผมน่าจะโหดเกินอ่ะพี่
ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเราโดนหนักนะครับ
เออ
คิดปีก่อนทีเวลาเนี่ยพาวรถหรืออะไรเงี้ย
อ่าอันนี้ชิปไปแล้วอยู่รอบหนึ่ง โอเค
โอเค เจอกันเจอกัน
โอเคครับเจอกันที่สอนอครับ
ฮะ
<laughs> เดี๋ยวเหงา ตำรวจเหงาครับตำรวจเหงา ไหนมานี่สิเรามีอะไรในตัวมั่งลงจากรถก่อน
ปลดปลดกุญแจก่อนได้ไหมครับรู้สึกเลื่อนเลื่อนเลื่อนหน้าจอไม่ได้รู้สึกแปลก
ยังครับผมขออนุญาตค้นตัวนะครับ
ๆครับผม
โอ้โหสายไฟสี่เส้นเส้นละสองพันนะครับ
เซ็นละพันไม่ได้เหรอ
สองสี่หกแปด
ช่วยช่วยกัน
โอเคเส้นละพันก็ได้ผมถือว่าลดให้ครึ่งราคาเป็นโปรโมชั่น
โอเคครับโอเคครับ
เคสแรก
เป็น
แต่จริงๆผมว่ามันเส้นละห้าร้อยนะผมไปอ่านมา
งานเป็นเส้นละ เจ็ดพันดีกว่าไหม
ฮะฮะ
บ้าเหรอ
<laughs> โอเคเส้นละพันเส้นละพันเดี๋ยวผมปรับเนาะ
ไม่น่าใช่มั้ง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวดูใหม่ก่อนเรามีอะไรในตัวบ้างมีสายไฟสี่เส้นกับ โอเค
พี่ผมอยากกระทืบตำรวจ
ทำร้ายเจ้าหน้าที่พนักงานนะครับปรับอีกนะครับอย่านะครับ
ยังยังครับยังไม่ได้ทำครับ
เออ ใส่
ผมผมโดนจับอยู่พี่
ไอ้บอกบอกใครครับบอกบอกใครครับ
อะไรครับ
ผมปรับหนักนะผมปรับหนักนะ
เออผมคุยกับตัวเองครับ
สี่
ผมมีสองบุคลิกครับ
ไปหมดละยังไงบ้า
หลบหนี
เอ้ยพี่เอาผมเข้าคุกทีแต่ผมผมรู้สึกอึดอัดมาก
สี่พันนะครับผมปรับให้เหลือครึ่งราคาเนาะกลับหลบหนีอีกหนึ่งพันนะครับเป็นห้าพันนะ
ครับผม ครับผม
โอเคขออนุญาตปลดมือนะครับ
สู้ๆครับ
ไปไหนครับไปไหนครับจะไปไหนฮะ นี่เลยครับผมขออนุญาตเจลนะครับ
เขาเปลี่ยนแล้วอ่ะเดี๋ยวนะ เขาไม่ต้องเอาเข้าสอนอแล้ว
ผมปรับสิบนาทีแล้วกัน โอเค ลดให้ครึ่งราคานะครับ
โอเคครับ
โอเคครับผม รอบหน้าจะไปขโมยสายไฟเขาอีกนะครับ
อ่าตำ
เดี๋ยวพี่ ยืนพื้นน่าจะเท่ากันพี่สองร้อยสามสิบหรือราวๆเนี่ย โอเค มาแล้ว เดี๋ยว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 ถอดหมวก คุณเจอผมแค่นั้นแหละ ไปพี่ไปไปไป โอ้โทษครับโทษครับ เย้ จริงไม่โดนวะ เอาเขา safe zone อีก อืม เดี๋ยวหน้าหน้ายังไม่แตก เหลือข้างหน้าปะวะ เหลือล้อไหนวะล้อหน้าเหรอ แตกขออนุญาตบัมนะครับยอมไหมครับ ลงจากรถด้วยครับลงจากรถด้วยครับ ขออนุญาตจับนะครับ โอเค เดี๋ยวไปคนที่สอนอครับ อ้าว อ้าว ลูกรถเหรอ คุณลงไปทำอะไรครับ เดี๋ยวไปคุยกันที่สอนอครับผม โอเคแค่อื่นบอยก่อน โอเค ขออนุญาตค้นตัวนะครับ โอเคไหนดูซิโอ้โห สายไฟแปดเส้นเลยนะครับ เอายังไงดีเราเนี่ย หนักอยู่นะเนี่ย หนักเลยนะเราเนี่ยสายไฟแปดเส้น
ไม่ผมจอกไปแต่เมื่อคืนแล้วครับ แต่วันนี้เพิ่งได้จอก
เส้นละ อ๋อ
เส้นเดียว
รู้ไหมครับว่าเส้นละกี่บาท เส้นละสองพันเลยนะครับคนโดนหนักอยู่นะเนี่ย
เส้นแปดเส้นแปดเส้นหก เจ็ดแปด
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก
หมื่นสี่
หมื่นหกครับผม
โอ้ย
อ่าถือว่าวันนี้เป็นอารมณ์ดีแล้วกันผมจะลดให้เหลือเส้นละพันเนาะ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขออนุญาตยึดก่อนนะครับ ทั้งหมดแปดเส้นแปดพันเนาะ
ครับผม
อ๋อขออนุญาตนะครับ โอเค ขออนุญาตทำคดีก่อนนะครับ
ครับผม
เฮ้ยปรับสายไฟ เอ้ยแป๊บนึง แปด หลบหนีโอเค โอเค สมมติผมปรับเป็นแปดพันเอาหลบหนีด้วยไหมฮะถ้าหลบหนีเป็นเก้าพันนะ เพราะว่าหลบหนีมันหนึ่งพันน่ะ ผมขออนุญาตทำคดีนะครับ
ครับผม
เป็นเก้าพันเนาะ โอเค ข้อหาหลบหนี สิบห้า สิบห้า สิบสามห้าสี่สิบ สี่สิบนาทีเอาเดี๋ยวผมลดให้เหลือยี่สิบนาทีเนาะครึ่งครึ่งหนึ่ง
ครับผม
โอเคครับ มา